ระดับง่าย ระดับง่ายแล้วกัน โอเคแล้วก็คือต้อง You are not alone. I see you always you. อืม กดแล้วไหมไม่มี ไม่มีอะไรสักหน่อย ตรงนี้ก็ไม่มีโอเคนะครับ ขับเรือเล่นๆแล้วกัน อ่า เสียงอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย เนอะ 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 นะครับไม่มีอะไรเลย ขับกันต่อ เฮ้ย อะไรแดงๆอ่ะ ก็ไม่มีนี่ มั่ว อย่างที่มันมั่ว เฮ้ย มองอะไร มองอะไร กดแล้วยังเนี่ยมองอะไร ฮัลโหล แขนในตัวที่นี่ ไม่มีข้างเดียวอ่ะ เรากั้นหายใจอยู่นะนาย นะ นายไปได้แล้วแหละ ฮัลโหล ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ นาย จ้องอีกนานไหมเนี่ยเราเขินนะนายนาย นายเราเขินนะนาย โอ้โหควันขาวมาก อะไร อะไรนายเราก็หุ่นยนต์เหมือนกันนะนาย
Jesus, I think one of them escaped. Hang in there, Malcolm. You're about halfway there, so stay alive for a little bit longer.
ไอ้นี่มันหมุนยังไงเนี่ย เรือไม่ขยับเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ หนีได้นะ ครับน่าจะเป็นทางหนีนะครับ ฮะไม่มีอะไรซ่อมตรงนี้นะครับ ได้ มันกล้องจะปิดดูได้ไหม ไม่ได้ด้วย Ship on Agency อะไรไม่รู้ Order Flow คืออะไรลืมแล้วอ่ะ ไม่น่ามีแล้ว Distance อีก อ๋อเราต้องอ๋อคอยจับอันนี้ไว้มันจะได้เพิ่มขึ้นระยะห่างก็ได้เพิ่มขึ้นนะครับ น่าใช่แหละ แล้ว Ship Agency Ship on Agency คืออะไรอ่ะต้องกดไหมกดก็ได้ เอ๊ะ หมุนซ้ายหมุนขวามันก็ไม่ช่วยอะไรนะ เนอะ ไม่มีโอเค อุ้ยหรือว่าต้องช่วยแล้ว มาช่วยนิดหน่อยนี่หว่า ขยับอยู่นะครับรู้สึกว่า อุ้ยทำไมมันดำ อ๋อ เจ๊ ใจ ใจ เฮ้ยเสียงอะไรอีกแล้ว คิดไปเอง อุ้ย อะไรแดงๆตืดๆเมื่อกี้มันตืดให้เราอะ ตรงนี้เหรอ มีทางอื่นไหมไม่มีนี่ อู้ อีกแล้วตืดๆอีกแล้ว มันอยู่ไกลนะ รู้สึกว่าอยู่ไกลนะครับ ตรงขวาสุดน่าจะเป็นห้องที่เราอยู่นะครับ มั้ง เพื่อความแน่ใจ แล้วโอ้ ไม่ต้องกดที กดตูบูบูบู มาอีกแล้ว อยู่นานไหมเนี่ยเราไม่อยากหันกลับไปอ่ะถ้านายอยู่อ่ะ รอก่อนได้ไหมอ่ะ ขอหันได้ไหมอ่ะ นายจะทำอะไรเราหรือเปล่า เราอยู่กันสองคนเหรอ นายมีคนอื่นไหมอ่ะ นาย นั่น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 นาย นั่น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 นาย นั่นนายนาย นายขอหันนะ ฮัลโหล โอ้ ฮัลโหล ผมมองนะครับ ขอตัวนะครับ ผมหันกลับไปก่อนนะครับ กลับไปนะครับ มันไปแล้ว ชิป Infinity คืออะไรอ่ะ Water Flow เหรอไม่ได้กดไม่ได้ จ้าเอ๋700แล้วนะครับ อู้ เสียงอะไรนะ นายนี่เอง รองั้นไปก่อนนะนาย เราขับเรืออยู่เดี๋ยวเราตายคู่นะนายอุ้ยนายบอกให้รอไงนาย ไม่รอเลยนาย ใจเย็นๆหน่อย ค่อยคุยกันเราหุ่นยนต์เหมือนกันนายนาย นุชไม่อยู่นายคิดอะไรนายเนี่ย300นะครับอุ้ย น่าจะทำให้เลขเข้ากันหรือเปล่าไม่รู้ ใช่ไหม ทำไมมันไม่เลขเอาขึ้น ไม่เรือจะล่มเหรอทำไมเหลือ9%อ่ะ อุ้ย Obstruction incoming คืออะไรอ่ะเรือจะระเบิดแล้วเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว นาย มีปอดแล้วนาย โอ้นาย เรือระเบิดแล้วนายถอยกันก่อนดีกว่านะนาย ฮัลโหล เดี๋ยวซ่อม ออกไปไม่ได้ด้วย นายเรือจะระเบิดนะนาย ได้มา ไม่มีแค่เราที่ตายตรงนี้แหละถ้านายมาเราก็ตายกันหมด อุ้ยพูดเล่น พูดเล่นครับนาย เราหุ่นยนต์เหมือนกันนาย อุ้ยพูดเล่นไง รู้แล้วครับพูดเล่น <laughs> พูดเล่นครับ ปุ๊บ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 เดี๋ยวไปฟ้าให้นะครับ โอเค สรุปชิปฮอนคืออะไร ปุ๊บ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  โอ้ ถึงแล้ว เอายังเป่ายังปูดไม่เสร็จอีกเหรอ เฮ้ย
All right, the ship is successfully docked and the crew is finishing their
ที่ไหนนี่
First voyage isn't that awful, eh? Anyways, you'll now have to complete the ship safety checklist. Don't worry, it shouldn't be too hard. The checklist will include all of the tasks you need to complete before leaving. If you're confused as to what to do, the checklist includes a guide just in case.
โอ้โหเยอะ มาก
It's dark in there though, so make sure you aren't wandering in the dark all the time. See you tomorrow.
เจอกัน วันพรุ่งนี้ชิปอีนอตเอาวันนี้ ชิปอีวันคอมพิวเตอร์อีกแล้ว ชิป don't turn your flashlight off away until the beat goes away เดินยังไงอ่ะ เหมือนคนหัดเดิน อืมโอ้ หยิบ ปึ๊บกระดึบ ปิ๊ก คอลเลกเจอรี่แคน กระดึบ ดึบ นายก็มาเร็วเกินนาย ไม่เห็นเลย What the hell อยู่ดีๆก็มา เอาใหม่ ลองฟังเสียงดูก่อน แล้วค่อย เปิด flashlight หรือเดินเข้าไปข้างหน้า นะครับเขาบอกมาว่าอย่างนั้น ไม่มีเสียงอะไรนี่ โอ้มี ผมมองไปหน่อย ไม่เห็นมีอะไรเลย แต่ ไม่มี โอ้นั่นน่ะ ไม่ใช่ป้าย เสียงอยู่ใกล้มาก ห้องแคบจัง เสียงไปแล้ว สวย อยู่ไหนเนี่ย ไม่มีเสียงอะไรครับ หรือว่าคิดไปเอง โอ้ ซ่อมไงอ่ะ อ๋อ เหมือนซ่อมเสร็จแล้วนะครับ อ๋อเราอยู่ในห้องอ๋อ ฟังเสียงดูก่อน ถ้าไม่มีอะไรก็ เดินไปต่อ อ่าฮะ ฟังเสียงแล้วไม่มีอะไร เดินไปต่อ ฟังเสียงแล้วไม่มีอะไร ใช่ไหม เห็นห้องอีกแล้ว มืดตึ๊ดเต๋อขนาดนี้ ฟังเสียง ไม่มี อุ๊ย เสียง ยังอยู่ ไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มันล่าเราจะมาผิดทางหรือเปล่านะครับ ห้อง เปิด เป็นห้องแล้วนี่แปลว่ามันเข้ามาไม่ได้แล้ว เปิด เสร็จแล้วเหลือแค่2อันแล้วก็อีก มีอันที่2แน่เลยมีเลข1แล้วต้องมีเลข2นะครับไม่เป็นไรหรอก มีไกด์เฮีย โอเค ไม่ได้ช่วยอะไรไกด์ อุ้ยแสงสว่าง เสียงอะไรหรือเปล่า แล้ว เก็บ ครบยังเนี่ยท้าย อุ้ยมันมา อยู่ด้านหน้าเราเหรอหรือด้านหลัง ไม่หันไปนะ ไม่มีอะไรนะ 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 ปลอดภัยแล้ว แบงค์ปลอดภัยแล้วแบงค์ No copy ครบยัง Generator field แล้วมันทางไหน เนี่ยครบแล้ว easy ฮ่าฮ่าโดนหลอกครั้งเดียวนะครับ ไม่ได้ยากนี่หว่า